สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะพบกับคุณครูปาแปง วันนี้ครูจะมาสอนวิชาภาษาไทยค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ในเรื่องของข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นค่ะ นักเรียนเคยได้ยินเรื่องข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นมากันบ้างแล้วใช่ไหมคะอ่าในบทเรียนของเราเนี่ยก็จะมีเรื่องนี้ค่ะ ข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็น วันนี้นะคะครูจะพานักเรียนเนี่ยมารู้จักทั้งข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นว่ามันคืออย่างไร แล้วก็จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยสามารถแยกข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นได้อย่างง่ายดายเลยค่ะอ่ะ มาดูกันนะคะ มาดูที่เริ่มแรกเรื่องข้อเท็จจริงเนาะ ข้อเท็จจริงนะคะ ข้อเท็จจริงเนี่ยคือข้อความที่แสดงเรื่องราวอ่าเรื่องราว เรื่องราว เหตุการณ์ เหตุการณ์ ปรากฏการณ์ข้อมูลสิ่งต่างๆที่เป็นจริงค่ะ ข้อเท็จจริงมันก็จะต้องเป็นจริงถูกไหมลูก ตามธรรมชาติสามารถพิสูจน์ได้ค่ะ ต้องพิสูจน์ได้และมีหลักฐานสนับสนุนยืนยัน ทุกอย่างทุกประการที่กล่าวมาในนี้ค่ะ มันเรียกว่าข้อเท็จจริง ทีนี้มีข้อเท็จจริงนะคะ เรามาดูซิว่าเออลักษณะข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นยังไง มาดูนะคะ ข้อแรกค่ะ ลักษณะแรกของข้อเท็จจริง หนึ่ง มีความเป็นไปได้ อืม สอง มีความสมจริงค่ะ สาม มีหลักฐานเชื่อถือได้นะ มันจะคือข้อเท็จจริงนะคะ ต้องมีหลักฐานเชื่อถือได้ ข้อสี่ค่ะ มีความสมเหตุสมผลกันนั่นเองค่ะ อ่า เรามามาดูตัวอย่างประโยคกันดีไหมคะ อ่า ครูจะยกตัวอย่างประโยคที่เป็นข้อเท็จจริงให้ดู อ่า ตัวอย่างแรกเลย ข้อหนึ่งค่ะ ดวงตาเป็นอวัยวะที่ทำให้มองเห็นจริงไม่จริงคะ ดวงตาเป็นอวัยวะที่ทำให้มองเห็นจริงไหมคะ จริงค่ะ สามารถพิสูจน์ได้อย่างแน่นอน ข้อสอง น้ำเมื่อได้รับความร้อนจะกลายเป็นไอ อ่า แน่นอนค่ะ ถ้าน้ำเมื่อถึงจุดเดือดนะคะ อุณหภูมิจุดเดือดที่ร้อยองศาเซลเซียสเนี่ย มันก็จะระเหยกลายเป็นไอ มันเป็นที่เป็นเรื่องจริงแน่นอนค่ะ สามารถพิสูจน์ได้ มีหลักฐาน สามค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยามี สิบหก อำเภอ อันนี้ก็มีหลักฐานค่ะ ที่ยืนยันเลยว่า อำเภอในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยมีทั้งหมด สิบหก อำเภอนะ อ่า มีเพลงมีทุกอย่างค่ะ มีหนังสือ หลักฐานนักเรียนสามารถหาดูได้ อ่า มาดูข้อสี่ สุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ ตามการเรียนวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ สุนัขก็แบ่งเป็น อ่า เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนาะ อ่า อย่างนกก็เป็นสัตว์ปีก อ่า ปลาก็เป็นสัตว์เลือดเย็นแบบนั้นนะคะ อ่า เรามาดูตัวอย่างข้อที่ห้าค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายของ ตัวอย่างประโยคข้อเท็จจริงเนาะประเทศไทยมีสามฤดูค่ะคือฤดูร้อนฤดูฝนและฤดูหนาวค่ะก็เป็นเรื่องจริงนะคะ มีเอกสารยอมรองรับอย่าง ชัดเจนนะคะจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะประเทศไทยมีสามฤดูค่ะ เรารู้จักข้อเท็จจริงไปแล้วอ่านักเรียนพักหายใจค่ะพักหายใจอ่าตอนนี้ก็มาอยู่ที่ข้อคิดเห็นแล้วค่ะข้อคิดเห็น มาดูซิว่าความหมายของข้อคิดเห็นเนี่ยมันคืออะไร ข้อคิดเห็นนะคะคือข้อความที่แสดงความรู้สึก ต้องแสดงความรู้สึกด้วยเนาะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นความรู้สึกของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนาะเป็นความเชื่อค่ะความคิดเห็นนะคะหรือการคาดคะเนก็เป็นข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นนะลูกขอโทษค่ะข้อคิดเห็น เป็นของบุคคลใดบุคคลหนึ่งต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ อ่ะอันนี้ครูก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่มันขีดลบอ่าขออภัยค่ะอ่าเราไปต่อเลยเนาะอืม อ่าเมื่อสักครู่ได้ดูตัวอย่างของประโยคของข้อเท็จจริงเนาะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของข้อคิดเห็นค่ะข้อแรกมาว่ามาเลย เป็นข้อความที่แสดงความรู้สึกอ่าข้อสองแสดงความคาดคะเนเหมือนกับในความหมายตรงนั้นเลยเนาะอ่าข้อสามเป็นข้อความที่แสดงการเปรียบเทียบหรืออุปมาอุปไมยนั่นเองค่ะ ข้อสี่เป็นข้อความที่เป็นข้อเสนอแนะเป็นความคิดเห็นของผู้พูดเองนะคะข้อคิดเห็นของครูข้อคิดเห็นของ ผู้อำนวยการพ่อข้อคิดเห็นของนักเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือข้อคิดเห็นค่ะมันก็จะเป็นลักษณะของข้อคิดเห็นไปเลยนะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่า ตัวอย่างประโยคตัวอย่างแรกค่ะมา ลิซ่าน่ารักที่สุดในโลก เป็นข้อคิดเห็นอย่างแน่นอนถูกปะคะ ลิซ่าจะไม่ใช่คนที่น่ารักที่สุดในโลกหรือจะเป็นความชอบของ บุคคลส่วนบุคคลว่าลิซ่านักเรียนรู้จักลิซ่าไหมคะลิซ่าแบล็คพิงค์อะค่ะอ่าลิซ่าวงแบล็คพิงค์นะคะก็เป็นแค่ความคิดเห็นของคนใดคนหนึ่งต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะบางคนเขาอาจจะไม่ได้มองว่าน่ารักหรืออาจจะมองว่าสวยมันเป็นความคิดเห็นของใครของมันเนาะอ่ามาดูต่อเลยค่ะข้อสองฉันชอบประเทศญี่ปุ่นมากอ่านักเรียนอาจจะชอบเพื่อนอาจจะไม่ชอบครูอาจจะไม่ชอบมันเป็นความคิดเห็นของนักเรียนนะคะ อ่าข้อสามจ้า วิชาภาษาไทยเป็นวิชาที่ง่ายที่สุดอันนี้อาจจะเป็นความคิดเห็นของคนส่วนน้อยค่ะเพราะคนส่วนใหญ่อาจจะคิดเห็นว่าเป็นวิชาที่ยากแต่ ไม่ว่าจะอย่างไรค่ะเรื่องวิชาภาษาไทยเป็นวิชาที่ง่ายที่สุดมันก็คือข้อคิดเห็น มาดูข้อที่สี่ค่ะ คนสวยมักใจดีไม่มีหลักฐานหรือไม่มีเหตุผลใดสนับสนุนว่าคนสวยมักใจดีเป็นหนังสือที่แบบเป็นแบบอ้างอิงเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะก็เป็นแค่ข้อคิดเห็นของคนใดคนหนึ่งต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้นว่าคนสวยมักใจดีเขาอาจจะเจอคนสวยมาเยอะที่ใจดีก็ได้แบบนี้นะคะอ่ามาดูต่อจ้า สุนัขเป็นสัตว์ที่น่ารักค่ะสุนัขเป็นสัตว์ที่น่ารักค่ะใช่ค่ะน่ารักแต่ทุกๆตัวอาจจะไม่น่ารักนี่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นของคนใดคนหนึ่งต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้นนะจ๊ะอย่าเหมารวมนะคะแต่ สุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยด้วยน้ำนมเนี่ยเป็นข้อเท็จจริงค่ะอ่าเราไปต่อได้หรือยังจ๊ะ อ่า นักเรียนคะ นักเรียนอาจจะเหนื่อยอาจจะแบบโอ้ยเมื่อกี้ความรู้แบบมาอัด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 เลยทีนี้เมื่อเราให้ความรู้อัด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 ไปแล้วเนี่ยนักเรียนจะต้องทบทวนความรู้นะคะ เรามาทบทวนความรู้กันนะคะเด็กๆเรามาดูซิว่าตอนที่หนูเรียนข้างต้นไปกับครูเนี่ยทั้งลักษณะของข้อเท็จจริงลักษณะข้อคิดเห็นหรือตัวอย่างประโยคเนี่ยนักเรียนจะสามารถทำแบบฝึกหัดที่ครูกำหนดให้ได้ไหมนะคะนักเรียนภาษาไทยง่ายนิดเดียวค่ะที่เหลือยากเหรอไม่ใช่ละล้อเล่นค่ะอ่ามาต่อเลยค่ะ มาดูข้อแรกเนาะ ดึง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  ว้าวใครเนี่ย ข้อแรกถามว่า แจ็คสันหล่อที่สุดในโลกโอ้โห หล่อจริงค่ะ แต่การบอกว่าแจ็คสันเนี่ยหล่อที่สุดในโลกเนี่ย มันเป็นข้อคิดเห็นหรือข้อเท็จจริงคะอ่าครูให้เวลานักเรียนคิดค่ะ อ่าคิดแล้วใช่ไหมคะคิดหรือยังคะ อ่านักเรียนก็อาจจะสามารถหยิบดินสอปากกานะคะมาเขียนว่าข้อหนึ่งหนูตอบอะไรแล้วก็ดูซิว่าหนูตอบถูกไหมนะคะ แจ็คสันนะคะบางคนอาจจะไม่รู้จักอาจารย์คะคุณครูคะครูเอาใครมาคะแจ็คสันนะคะเป็นศิลปินของวง ก็อด เซเว่น นะคะเป็นศิลปินชาวฮ่องกงนะคะอ่าเรื่องของแจ็คสันค่ะแต่ประโยคนี้ค่ะแจ็คสันหล่อที่สุดในโลกเป็นตึ๊ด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 เฉลยค่ะ ข้อคิดเห็นค่ะใครคิดว่าเป็นข้อคิดเห็นและคิดถูกต้องนักเรียนได้คะแนนไปแล้วนะคะหนึ่งแต้มค่ะเรามาดูข้อต่อไปเนาะ กรุงเทพมหานครนะคะเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย อ่าสัญลักษณ์นี้คือไปยานน้อยนะคะเป็นย่อคำนะคะจากกรุงเทพเราจะอ่านเต็มว่ากรุงเทพมหานครนะคะเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย ข้อนี้เป็นข้อที่เป็นยังไงคะอ่านักเรียนคิดค่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าเฉลยนะคะ บางคนอาจจะ pause วิดีโอของครูไว้ก่อนนะคะ จะได้ทำได้แล้วก็ค่อยมากด play ดูอีกครั้งนะคะ pause ก่อนก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ตึ๊ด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 ข้อนี้เป็นสิ่งที่ประจักษ์ค่ะ กรุงเทพมหานครยังไงก็ต้องเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยเนาะ เพราะมีหลักฐานเรารู้กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว อืม เป็นข้อเท็จจริงอย่างแน่นอนนะคะ ข้อนี้ง่ายมากเลยค่ะ เราไปต่อข้อสามค่ะ ดวงตาเป็นอวัยวะที่ทำให้มองเห็น เฮ้ย ตัวอย่างนี้ทำไมคุ้นๆกับตัวอย่างประโยคที่ครูยกมาก่อนหน้านั้นเลย แสดงว่าข้อนี้ถ้านักเรียนตอบผิดเนี่ย คือแบบไม่ได้แล้วนะ อ่ะ ติ๊กตอก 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 ตอบกันหรือยังคะ ส่วนใหญ่น่าจะตอบกันแล้วนะคะ มาดูค่ะ เป็นข้อเท็จจริงค่ะ เพราะว่าดวงตาเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เรามองเห็นได้จริงๆค่ะ ถ้าไม่มีดวงตาเราก็ไม่สามารถมองเห็นได้เนาะ อ่ะ มาดูต่อไปข้อสี่ค่ะ อาเซียนมีสมาชิกทั้งหมดสิบประเทศนะคะ เป็นอาเซียน เอ๊ะ ตอบว่าอะไรดีนะ รูปนี้ให้มาครูให้มาทำไมให้มาใบ้หรือเปล่านะ บางคนไม่รู้อาเซียนมีสิบประเทศจริงไหม อ่า นักเรียนตอบหรือยังคะ คุณครูขออนุญาตเฉลยนะคะ ตึ๊ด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 เป็นข้อเท็จจริงค่ะ อาเซียนมีสมาชิกทั้งหมดสิบประเทศด้วยกันนะคะ ดังรายนามตามรูปนี้เลยนะคะ ไม่ขอลงรายละเอียดนะคะ แต่มันเป็นเรื่องเป็นข้อเท็จจริงค่ะ มีหลักฐานยืนยันอย่างชัดเจนว่าอาเซียนมีสมาชิกทั้งหมดสิบประเทศไม่ได้บวกกับอาเซียนบวกสามบวกหกนะคะอ่ะเราเป็นอาเซียนของเราในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนาะ ไปต่อค่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดข้อห้าค่ะ คนภาคเหนือเป็นคนใจเย็น ภาคเหนือตะตอนยอนตะตอนยอนเนาะอ่ะเรามาดูดีกว่าให้นักเรียนตอบลงไปในกระดาษก่อนนะคะ ครูให้เวลาค่ะ ตอบแล้วเนาะ หวังว่าจะตอบแล้ว เพราะว่ามันเราคงจะแบบใช้เวลาคิดกันไม่ต้องนานเนาะอ่าถ้าใครไม่ทันให้กด pause นะคะ แล้วค่อยมากด play เป็นข้อคิดเห็นค่ะ มันเป็นข้อคิดเห็นเท่านั้นนะคะ ว่าคนภาคเหนือเป็นคนใจเย็นนะคะ ก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรยืนยันว่าคนภาคเหนือทุกคนเลยเหรอเป็นคนใจเย็น มันเป็นการแสดงความคิดเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งต่อ ของคนใดคนหนึ่งต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้นนะคะ เรามาดูข้อหกเพื่อไม่ให้เป็นการซ้ายเวเรียนะคะ เสียเวลาอ่ะต่อค่ะ เธอควรไปเรียนพิเศษเพื่อให้ผลการเรียนดีขึ้น โห การบอกว่าควรไปเรียนพิเศษเนี่ยมันเป็นอะไรนะคำพูดนี้มันเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นนะ ข้อนี้ค่อนข้างง่ายนะคะ อ่ะให้เวลาคิดค่ะ อ่า ตอบค่ะ เต๊ะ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 เป็นข้อคิดเห็นนะคะ เป็นข้อคิดเห็นของคนใดคนหนึ่งต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็คือต่อคนอีกคนต่ออีกคนอีกคนว่าเธอต้องไปเรียนพิเศษนะ ผลการเรียนเธอจะดีขึ้น ซึ่งมันจะดีขึ้นหรือมันจะไม่ดีขึ้น มันก็เป็นแค่เพียงข้อคิดเห็นของคนนั้นๆเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีหลักฐานใดๆที่จะพิสูจน์ได้เนาะ เราผ่านมาหกข้อแล้วนะคะมาดูข้อเจ็ดค่ะนักเรียนเหนื่อยไหมคะ อย่าเพิ่งเหนื่อยนะคะเรามีแค่สิบข้อเท่านั้นค่ะอดทนค่ะ นก พิราบ เป็นสัตว์ปีกโอ้โหภาพ ชัดไหมคะไม่รู้ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วก็เขียนคำตอบลงไปเลยค่ะ นกพิราบเป็นสัตว์ปีกจริงไม่จริง ข้อนี้เป็นข้อเท็จจริงและเป็นข้อที่ง่ายมากๆค่ะตามหลักฐานของวิทยาศาสตร์ ใดๆนะคะก็คือนกเป็นสัตว์ปีกไม่ว่าจะนกชนิดใดก็เป็นสัตว์ปีกค่ะนกพิราบเป็นสัตว์ปีกค่ะ ครูพูดว่านกไม่ว่าจะเป็นนกชนิดใดเป็นสัตว์ปีกอาจจะแบบมีบางชนิดหรือเปล่าไม่มั่นใจนะคะแต่ก็นกเป็นสัตว์ปีกนะคะเป็นข้อเท็จจริงค่ะ อ่ะข้อแปดค่ะ ถ้าคุณครูพูดอะไรที่ไม่เข้าใจนะคะสามารถ คอมเมนต์ได้นะคะคอมเมนต์ที่ใต้คลิปของครูได้เลยนะคะครูจะเข้ามาตอบคำถามให้แล้วกันเนาะ ข้อแปดค่ะฉันคิดว่าเสื้อตัวนี้ไม่เหมาะกับเธอ เสื้ออะไรคะคนเฮงรวยค่ะไม่ใช่เฮงซวยนะจ๊ะเฮงรวยด้วยนะเอง นักเรียนคิดว่าข้อเนี้ยข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นนะตอบเลยค่ะตอบเลย ตึ๊ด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 อ่าตอบแล้วแน่นอนหลายๆคนน่าจะตอบแล้วค่ะ ข้อนี้เป็นข้อคิดเห็นค่ะ ว่าเสื้อตัวเนี้ยไม่เหมาะกับเธอเธอดูได้ไงคะก็เป็นแค่ความคิดเห็นของคนใดคนหนึ่งต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้นไม่ได้มีอะไรมา มันไม่เหมาะยังไงอะไรยังไงนะคะอ่าข้อนี้เป็นข้อคิดเห็นมันง่ายมากเลยฉันคิดว่าอะไรเนี่ยมันเป็นข้อคิดเห็นอย่างแน่นอนนักเรียนอ่าต่อค่ะ ข้อเก้าหูครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วเรียกว่าปลายทางแล้วดีกว่าค่ะฝนตกทำให้นอนหลับสบาย เอข้อนี้เป็นข้อเท็จจริงหรือว่าเป็นข้อคิดเห็นกันนะนักเรียนตอบเลยค่ะ อ่าเฉลยดีกว่าค่ะฝนตกทำให้นอนหลับสบายตึ๊ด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 เป็นข้อคิดเห็นค่ะ นักเรียนไม่ได้สามารถการันตีได้หรือมีหลักฐานบอกว่าการที่ฝนตกทำให้นอนหลับสบายเปิดแอร์นอนหลับสบายก็ยังได้นี่ก็เป็นข้อคิดเห็นเหมือนกันนะคะหรือเอ่อ เอ่อบางคนบอกว่าเปิดแอร์พร้อมพัดลมนอนหลับสบายหรือยังไงก็ตามทำยังไงนอนหลับสบายมันก็เป็นแล้วแต่วิธีของใครของมันเนาะมันไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนว่าฝนตกทำให้นอนหลับสบายมันก็เป็นเพียงแค่ข้อคิดเห็นของคนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะคะและเราไปถึงข้อสุดท้ายแล้วค่ะนักเรียนปรบมือให้ตัวเองค่ะที่ดูคลิปของคุณครูนะคะมาถึงตรงนี้แสดงว่านักเรียนตั้งใจเรียนมากๆเลยข้อสิบ จังหวัดเชียงใหม่อยู่ภาคเหนือของไทยจริงไหมจริงคะ อ่าถ้าใครเคยไปเชียงใหม่ก็อาจจะตอบได้ง่ายแต่ถ้าใครไม่เคยไปหนูต้องเคยเรียนภูมิศาสตร์อย่างแน่นอน อ่าให้เวลาค่ะแล้วก็เฉลยดีกว่า หนึ่ง สอง สาม จังหวัดเชียงใหม่อยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทยเป็นข้อเท็จจริง ซึ่งมันเป็นเรื่องจริง สามารถมีหลักฐานอ้างอิงได้จากแผนที่ประเทศไทยได้เลยว่าเชียงใหม่เนี่ยอยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทยยังไงก็เป็น จังหวัดที่อยู่ทางภาคเหนืออย่างแน่นอนนะคะ อ่ะวันนี้นะคะคุณครูนะคะก็ หวังว่าความรู้ที่ให้ในวันนี้เนี่ยเรื่องข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นในวิชาภาษาไทยเนี่ยนักเรียนเนี่ยจะสามารถนำไปปรับใช้กับการทำข้อสอบการทำใบงานการทำกิจกรรมหรือใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ว่าบางสิ่งบางอย่างนักเรียนก็ควรคิดให้ดีว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันเป็นแค่ข้อคิดเห็นของคนคนนึงนะมันใช่ข้อเท็จจริงไหมนะคะนักเรียนจะได้ อ่านสารต่างๆสารในที่นี้ก็คืออ่านเรื่องราวข้อความต่างๆแล้วจะได้วิเคราะห์ได้เพราะว่าข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นมันก็จะไปเป็นส่วนหนึ่ง ของการวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารต่างๆเช่นโฆษณาต่อไปได้นักเรียนจะได้นำไปใช้อ่านคำพวกนั้นได้อ่านอ่านสิ่งเหล่านั้นได้นะคะถ้ามี อะไรผิดพลาดประการใดนะคะการพูดที่ติดขัดหรือ ไม่เข้าใจตรงไหนนะคะก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะแต่หวังว่าคุณคลิปการสอนของคุณครูนะคะจะทำให้นักเรียนที่ยังสงสัยในบางเรื่องได้เข้าใจมากขึ้นนะคะแล้วดูแล้วอย่าลืมทบทวนและนำไปนำไปใช้นะคะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย